ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลย โอเคครับเพื่อนๆก็สวัสดียามเช้านะครับวันนี้ก็เป็นวันอังคารที่10แล้วนะครับเพื่อน วันนี้เนี่ยแท่งเทียนปิดเขียวอีเลยนะครับเพื่อนเรียกว่าผมมือแตกไปแล้วนะครับเพื่อนที่ไป short ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ โอเคเปิด TradingView มานะครับหน้าแรกนี้ก็เป็น Summer Sale ของเขานะครับลดสูงสุด 80% นะครับเพื่อนไม่ได้เป็นการโฆษณาให้เขานะแต่ว่าเพื่อนๆผมจะมาโฆษณาช่องตัวเองนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจ TradingView นะครับอย่าลืมสมัคร Referral Link ใต้คลิปนี้ให้กันนิดนึงนะครับก็เป็นค่าขนมนะครับค่า TradingView ของผมเองนะครับเพื่อนก็ฝากไปกดสมัคร ตามกันด้วยนะครับอันนี้ราคาค่อนข้างลดราคาถูกอยู่นะ ราคาไม่แพงดีกว่านะไม่ถึงกับถูกแต่ก็ไม่แพงมากนะครับเพื่อน ประมาณนี้เนาะพรีเมียมเนี่ยได้ราคาดีเลยนะครับ อ่ะทีนี้เรามากลับมาดูที่หน้าจอ กราฟแท่ง day ของเรานะครับโอ้โห ขึ้นเขียวอีนะครับเพื่อนเรียกว่าผมเนี่ยมือแตกไปแล้วนะครับเพื่อนไปไล่ short มาแถวแถวกรอบตรงประมาณ108,000โดยประมาณนะครับเพื่อนก็มือขาดเลยนะครับเช้านี้ เรียกว่าทำมาดีทุกทั้งอาทิตย์นะครับเพื่อน <laughs> ไม่โดนเลยนะประมาณ2อาทิตย์ที่ผ่านมานี้เทรดตามแนวตลอดปรากฏว่ารอบนี้นะครับโดนเล่นหนักนะครับเพื่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะครับทีนี้นะครับมองมุมมองเป็นยังไงได้บ้างนะครับก็มุมมองผมนะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะครับหลังจากที่ Stochastic นะมันขึ้นมา overbought นะครับ ส่วนใหญ่เนาะพอมันขึ้นแท่งเขียวนะครับมันก็จะตามมาด้วยแท่ง day ที่มันแดงนะครับประมาณนี้เนาะซึ่งตรงนี้นะครับก็อาจจะมีแท่งแดงรูดลงมานะผมว่าผมที่อยู่ประมาณ108,000เนี่ย ผมว่าผมน่าจะรอดนะ <laughs> ที่ short ไว้ตรงนี้นะครับไม้แถวๆนี้น่า จะรอดนะ ดูจากท่าทางแล้วแต่ก็ไม่แน่นะเพื่อนๆมันขึ้นสักเข้มขนาดนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าจะรอดหรือไม่รอดนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าแท่งหน้าๆนะมโนว่าขอให้เป็นขาลงไปก่อนได้ไหมนะ พุ่งตลอดเลยนะครับของ Bitcoin เนาะ ตรงนี้นะครับก็ตีว่าย่อมา EMA 50 เรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมพุ่งขึ้นนั่นแหละนะครับแต่ว่าเอ๊ะมันจะพุ่งขึ้นไปเลยไหมนะครับผมก็ไม่รู้เลยเนาะก็ มโนเบื้องต้นก่อนนะคล้ายๆชุดนี้ไหมนะครับเพื่อน ก่อนจะพุ่งเป็นชุดขึ้นถัดไปเนี่ยย่อลงมาแล้วเด้งขึ้นเนี่ยขอเด้งลงก่อนอีกสักทีหนึ่งนะครับตรงนี้นะก็ถ้าแท่งพรุ่งนี้นะครับแท่งนี้ปิดเขียวอย่างนี้เนาะถ้าแท่งพรุ่งนี้ปิดแดงนะครับอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับก็สัญญาณ Stochastic นะครับขึ้นไป overbought คล้ายๆกันนะครับ เรียกว่าก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนเนี่ยจังหวะเป็น ABC ชุดย่อยนะครับ ABC ชุดย่อยคล้ายๆกันเนาะแต่ว่าตรงนี้นะก็ต้องรอแท่งหน้านะถ้าเป็นแท่งแดงปื๊ดลงมาปิดต่ำกว่าแสนกับ 6,000 นะผมว่ามีโอกาสได้ลงไปด้านล่างนะครับเนี่ยค่อยๆลงจุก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 ลงไปถึงประมาณปลายเดือนแล้วค่อยเด้งขึ้นนะครับตรงนี้ถ้าเป็นท่านี้จัดว่าสวยนะครับเพื่อนก็ยังรออยู่นะเอาเข้าจริงๆก็ยังรออยู่ว่ามันจะไหลกลับลงมานะครับหลุด 100,000 นะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ยังอยู่ในแนวที่วางไว้นะครับ จะประมาณนี้เนาะใน time frame day ก็ Sto เช้านี้ไม่น่าผิดพลาดนะขึ้นไป overbought แน่นอนแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอดูมันทำทรงแถวๆตรงนี้ก่อนนะครับว่ามัน sideway ออกแนวยังไงนะครับแล้วก็ไหลลงพลืดอย่างนี้ไหมหรือจะ sideway อยู่ในกรอบแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะครับก็แล้วแต่กราฟจะให้นะอันนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่จริงๆเอาเข้าจริงๆนะผมก็ที่ลองไปตั้งแต่แถวแสนกว่าๆตรงนี้ก็คือถือว่าบวกไปแล้วนะแต่ว่าก็ไปปิดมาแล้วแล้วไปเปิด short นะครับก็คือมือแตกไปเลยนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าใน time frame day นะผม predict ผิดนะครับว่ามันจะขึ้นไปไม่ถึงขนาดนี้นะครับปรากฏว่ามันล่อไปสัก100,000เลยนะครับเพื่อนเดี๋ยวเราไปย่อยดูใน time frame ย่อยๆกันนะครับ โอเคใน time frame 4ชั่วโมงนะครับเพื่อน4ชั่วโมงเนี่ย ตอนแรกนะครับก็มันหักหัวลงแล้วนะครับเพื่อนก็ในชุดตรงนี้ผมก็กะว่ามันน่าจะลงมาตรงนี้ก่อนนะครับปรากฏว่ามันเล่นเบรกตัว 6,000 แสนกับ 7,000 ขึ้นไปก่อนเลยนะครับพอเบรกเสร็จแล้วนะครับไปต่อไม่รอแล้วนะไปจบอยู่ที่100,000นะครับเช้านี้เนี่ยไม่น่าจะปิดแบบผิดพลาดนะก็ประมาณ100,000ทีนี้เดี๋ยวเราไปย่อยดู4ชั่วโมงของลูปที่แล้วนะครับที่มันเด้งขึ้นมาก่อนนะครับเพื่อนว่าเฮ้ยจังหวะประมาณไหนนะที่เราจะ sell กันดีนะครับใน4ชั่วโมงนะครับคือผมก็มโนว่าชุดที่ขึ้นมารอบนี้เนี่ยมันคือท่อนตรงนี้นะครับเพื่อนๆท่อนตรงนี้หมายความว่าเดี๋ยวจะมีขาลงมาอีกไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะครับแต่ทีเนี้ยเพื่อนๆลองสังเกตดูนะก็ให้เราตีเป็น trend line ขึ้นมาให้ได้ก่อนสัก1ชุดนะครับ ก็สมมุติว่าตรงนี้เป็น spike เขียวอีนะครับของ4ชั่วโมงนะเราลองมาตี trend line นะมโนว่ามันจะลงนะ ก็เอาเส้นแนวนี้เป็นแนวกำกับแล้วกันเนาะ ขอเป็นชมพูอีเลยนะครับปื๊ดนะ เส้นเข้มๆนะจะได้มองเห็นชัดๆนะครับเส้นนี้นะครับก็คือแตะตรงชุดที่มันย่อๆตรงนี้นะครับ spike ย่อๆอ่ะชุดนี้ไม่ใช่ชุดนี้อ่ะชุดก่อนหน้าที่จะขึ้นเขียวอีนะครับถ้าเมื่อไหร่มีแท่งแดงลงมาพาดนะใน4ชั่วโมงแล้วกิน ทับเส้นเลยนะครับ ก็เริ่มเปิด short ได้นะครับเพื่อนนี่ก็จะได้ short ราคานี้ถ้าเล่นใน 4 ชั่วโมงนะครับเพื่อนเห็นนะก็จะได้ราคาตรงนี้นะครับ กิน gap ลงไปไปปิดตรงโซน ด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จัดว่าสวยนะครับเพื่อนก็คือกิน gap ยิงลงล่างอย่างนี้นะครับ พอแล้วก็ค่อยไปลองมาจากต่ำกว่าจุดนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะย่อลงมาแถวโซนนี้เลยนะครับแต่ก็ไม่รู้นะว่ารอบนี้มันจะเป็นแบบรอบก่อนๆหรือเปล่านะครับเพื่อนอันนี้ก็เป็นตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อน ทีนี้ย้อนกลับมาในภาพปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยขึ้น <laughs> โอ้โห เพื่อนๆลองดูนะ โอ้โห ขึ้นเป็นล้ำนะ เขียวอีเลยนะครับเพื่อน ซึ่งตรงนี้นะพอจะมี trend line ให้ตีได้นะครับ อยู่ในโซนกรอบตรงนี้นะครับ ก็ไม่ควรหลุดแล้วนะครับเพื่อน ถ้า 4 ชั่วโมงนะครับ สมมุตินะ สมมุติปืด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 ตรงนี้นะมาปิดแถวตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่น่าเล่น short ลงไปนะครับ กิน gap คล้ายๆ loop ที่แล้วนะครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นมุมมองวิเคราะห์ไปตามเรื่องตามราวนะ ผมว่าก็เล่นแนวประมาณนี้ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ อันนี้ตั้งเป็นข้อสังเกตไว้ก่อนนะ ว่าเอ๊ะมันพร้อมขึ้นแล้วจริงๆไหมนะครับ จะประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน 1 ชั่วโมงกันบ้างนะครับเพื่อน ใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนก็ยก high ยก low นะครับเพื่อนเดี๋ยวเปิดเป็นสัญญาณ stochastic แล้วกันเนาะสัญญาณ stochastic ตรงนี้นะครับ ก็เรียกว่า ลงมา oversold นะครับ ไม่หลุดนะครับเพื่อนเมื่อวานนี้นะเราคุยกันไว้ว่า ถ้ามันทรงจะไม่ดีเนี่ย ก็คือมันจะต้องหลุดตรงนี้ลงมาก่อนนะ100,000กับ5,000ปรากฏว่านี่แหละมันไม่หลุดนะเพื่อนขึ้นเป็นสัญญาณซื้อแล้วก็เด้งขึ้นกลับไปเนาะผมเองได้ลองเบาๆตรงนี้เพิ่มไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไปขาย ที่ตรงนี้ <laughs> เอาจริงๆไปขายโซนนี้เสร็จ ตอนนี้มือแตกไปแล้วนะครับเพื่อนทีนี้นะครับเราจะมามองเป็นชุดอะไรยังไงได้บ้างนะครับ ก็ ลอง มาตีแบบ ตรงนี้นะ ทั้งท่อนนี้เลยนะ ว่าเอ๊ะตรงนี้มันเด้งขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนก็ ตั้งเป็นข้อสังเกตเฉยๆนะครับว่าเฮ้ยมันขึ้นไปก็ใกล้กับ 0.886 แล้วนะครับ110,600นะครับ ตอนแรกผมกะว่า 0.786 เนี่ยก็พอแล้วนะตรงนี้นะปรากฏว่ามันขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ จนตอนนี้ใกล้ 0.886 แล้วนะครับ ก็ เริ่มมีอาการแบบชะลูดลงนะครับ แต่ตรงนี้ผมว่าน่าจะเกิด divergence อีกจังหวะหนึ่ง สมมุติใครจะ short นะ ผมว่าเข้าเบาๆตรงนี้ไม้หนึ่งแล้วก็มารับมาเข้าเพิ่มตรงนี้อีกสักทีหนึ่ง ตรงนี้เนี่ยก็ราคาดีแล้วเนาะ ตั้ง stop loss ไว้แถวแสน 112 ก็ได้นะครับ 112000 ตรงนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับเพื่อน ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดแล้วนะ ตรงนี้ก็เด้งขึ้นค่อนข้างสูงแล้วนะ จะประมาณนี้เลย โอเค เดี๋ยวลองมาตีอีกแนวหนึ่งนะครับ เป็น extension ของชุด 1 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ถ้าในชุด 1 ชั่วโมงนะ มองแบบ A B C X A B C นะตรงนี้นะ ก็อาจจะเป็นชุดประมาณอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราลองมาตีเป็น A B C นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะ เมมย่อน้อยจังเลย <laughs> ลองดูก่อนนะ ว่าพอจะมโนอย่างนี้ได้ไหมนะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูเป้านะ นี่ ตอนนี้อยู่เป้า100นะครับ ก็ยังมีโอกาสไปเป้า100 120นะครับ แต่ว่าผมว่านะ เนี่ยมัน เป้าเนี่ยมันเดียวๆกันกับ 0.886 นะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 110,500 600 โซนนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าจะ short นะ ไป short ตรงขอบบนของแท่งตรงนี้นะครับ อยู่ที่ราคาประมาณ 110,500 นะครับ โอเค จะประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะอะไรยังไงต่อนะครับ เดี๋ยวแอบไปดู 1 ชั่วโมงของชุดก่อนหน้าแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะ สัญญาณ Stochastic นะขึ้นไปอยู่ในโซน overbought แล้วนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นดูนะว่ามันจะรูดลงมาเนี่ยหลุด trend line ตัวที่เราตีกันไว้หรือเปล่านะครับเพื่อน ตรงนี้เนี่ย เป็น trend line ของทั้งทุก time frame แหละเนาะ ก็มา เอาจุดสัมผัสตรงนี้แหละนะ มาเป็นตัว วัดเนาะ แล้วก็ถ้ามันทิ้งตัวรูดลงมานะ ก็จังหวะนั้นแหละนะ น่าผมก็ว่าน่าสนใจแล้วนะ ราคาแถวๆโซนนี้นะครับ นี่เพื่อนๆลองดูนะนี่เริ่มแบบไปแบบแผ่วๆนะครับ สัญญาณ Stochastic เริ่มหักหัว ก็ไปง่ายๆว่าเนี่ยเดี๋ยวมันลงมาจุ่มตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อาจจะมีเด้งขึ้นต่อแล้วก็ค่อยลงนะ จะประมาณนี้นะครับ ก็predict ไว้เนี่ยประมาณนี้ไว้เบื้องต้นก่อนนะครับ ซึ่งราคานะ เอาเข้าจริงๆที่แผนที่predict ไว้ใน ที่วาดกันไว้ทุกวันนะ เดี๋ยวเปิดแผน คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ แผนนะครับ แผนที่วางไว้นะ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อน ก็คืออยู่ในโซนแดงตรงนี้นะ มันเรียกว่ามันไปทะลุโซนกล่องนะครับ คือตอนแรกผมเนี่ยไป short อยู่แถวตรงนี้นะครับ โอ้โห หวานเจี๊ยบนะครับ ปรากฏว่าตื่นเช้ามานะ ไม่หวานด้วยเลยนะ ตอนนี้กำลังจะนอนนะอ๋อนอนก่อน ตื่นมา โอ้ no <laughs> พอร์ตแดงเลยนะครับเพื่อนก็เป็นว่าตรงนี้นะก็เป็นโซนเป้าระยะไกลเนาะตรงนี้เอามาเป็น spike เนี่ยมา test ตัว spike ตรงนี้นะครับก็จะประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าไปถึง 0.886 ไหมถ้าตีในกราฟ perpetual อันนี้นะมันไปถึง 886 แล้วนะครับเพื่อน อยู่ที่แสนกับ600 110,600นะไปถึงแล้วเรียบร้อยนะครับเพื่อนแล้วก็เริ่มหดตัวนะครับตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะเป็นแนวใกล้เคียงแล้วแหละเนาะว่าอาจจะมีโอกาสรูดลงได้นะครับหรือ sideway ตีกรอบแล้วก็เด้งขึ้นอีกที break high เล็กๆแล้วก็รูดลงนะครับอันนี้ก็ผมมโนไว้ก่อนนะครับเพื่อนตรงนี้นะใกล้กับ timing ที่คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะมีโอกาสรูดลงนะในวันอังคารวันพุธวันพฤหัสใน3วันนี้นะครับซึ่งวัน3วันนี้เนาะมีประกาศตัวเลข something นะตรงนี้ วันที่11นะก็ไม่รู้ว่าจะมีผลอะไรหรือเปล่านะครับตรงนี้นะก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะมาท่านี้หรือเปล่านะถ้าท่านี้นี่ร้องเลยนะ คือขึ้นเขียวหลอกนะเขียวหลอกน่าเกลียดแล้วก็รูดลงนี่คือแบบ มันชั่วมากนะครับอ่ะเอาเป็นว่าจะประมาณนี้นะสำหรับ Bitcoin นะครับก็ผมเองก็มือแตกนะมือแตกโอเค มาเดี๋ยวมาดู Ethereum มันบ้างนะครับ Ether นะครับก็ที่ predict ไว้นะว่ามันจะลงต่อนะครับไปที่EMA 100ใช่ไหมครับ ผมจำไม่ได้แล้วเนาะ EMA 100นะครับ frame day ที่คุยกันไว้กับ พี่ท่านหนึ่งนะคอมเมนต์อยู่ใน YouTube นะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะ ลงมาไม่ถึงนะครับตรงนี้นะก็ใกล้เคียงนะลงมาแค่ใกล้เคียงก็ตรงนี้ มาไม่ถึงจริงๆนะครับมาแค่แบบ เกือบๆนะเกือบๆแล้วก็เด้งขึ้นเลยนะครับเพื่อนก็ โอ้โห นี่ break channel ไปแล้วนะครับตรงนี้ channel นี้ก็ถูกทำลายทิ้งนะผมว่าก็ รอลุ้นกันดูนะย่อก็เน้นเป็นย่อรับย่อรับแล้วกันนะผมว่าตรงนี้นะก็มีความเป็นไปได้ว่ามันจะต้องย่อก่อนนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับตอนนี้ถ้ามองใน time frame day นะครับขึ้นแท่งเขียวใหญ่นะครับก็รอลุ้นให้ไปต่อได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็เอาเข้าจริงๆมันยังไม่ลงมา oversold เลยนะเพื่อนๆก็ผมว่าก็ยังมีโอกาสนะที่จะ sideway ออกข้างไปก่อนได้อยู่นะครับตรงนี้ไม่แน่เลยนะครับเพื่อน เล่นแล้วก็งงนะเอาเป็นว่าผมยังคลุมเครือนะตัวนี้ว่าเฮ้ยมันจะขึ้นไปแล้วจริงเหรอนะ <laughs> อีก40นาทีปิดแท่งเนี่ยอาจจะรูดลงมาปิดแถว 2,600 ต้นๆก็ได้เนาะแล้วก็ค่อยๆไหลลงก็เป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ไว้ก่อนนะครับตรงนี้นะก็จริงๆมีแท่งทุบนะครับแล้วก็มีแท่งรับเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับเพื่อนตรงนี้ยังไม่ลงมา oversold ให้เรารับของเลยนะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าจังหวะไม่รู้จังหวะเป็นตอนไหนเนาะที่มันจะลงมา oversold นะครับเพื่อนตรงนี้นะ ก็ยังรออยู่ของ Ethereum นะมันยังไม่มีสัญญาณตาม strategy ที่วางไว้นะครับ โอเคมาดูใน4โมงกันดีกว่านะครับ4โมงนะครับก็ขึ้นเป็นเขียวชูชันนะครับหนีตัว Channel ขึ้นไปแล้วนะครับเพื่อนเบรกไปเลยนะครับซึ่งตรงนี้นะครับถ้าถามผมนะก็เป็นสัญญาณซื้อนั่นแหละนะครับเพื่อนเอาเป็นว่าเอาเข้าจริงๆนะก็ซื้อแบบกดเบาๆแล้วกันเนาะเพราะว่ายังมีโอกาสที่มันจะรูดลงมาเป็นอย่างนี้ได้อยู่นะครับตรงนี้ยังมองอยู่ว่าเป็นลงมาเป็น A นะครับ แล้วตรงนี้ A B C หรอ <laughs> ได้หรือเปล่านะแล้วลงเข้มๆอีกสักดอกหนึ่งนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกท่านั้นไหมนะครับเพื่อนแต่ว่าตรงนี้มันก็อึมครึมอึมครึมแล้วกันเนาะคือมันก็เหมือนขึ้นไป test spike ตรงนี้นะครับก็เป็นว่าถ้าจะ short นะ short แล้ววาง stop loss ไว้แถวสัก 2,700 นะก็ไม่น่าเกลียดนะครับตรงนี้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะออกท่าไหนเอาจริงๆงงมากนะครับเพื่อน จะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับจะลงก็ไม่ลงนะครับเล่นยากอยู่นะ เอาเป็นว่าตรงนี้นะมองใน4โมงนะครับก็ยัง ทรงยังไม่ค่อยดีนะครับ ก็ยังจุดรับของเนี่ยมันดูทำเป็น lower low เรื่อยๆนะครับแต่ว่ากราฟเนี่ยมันพยายามลากขึ้นเนาะตรงนี้นะครับก็เรามาลองตีเป็น ชุด โทษนะครับตาจะลายหน่อยนะกราฟผมมันจะนัวๆนิดนึงนะ <coughs> ลองตีเป็น retracement ของทั้งชุดนะดูซิว่าเฮ้ยมันขึ้นมาสูงประมาณไหนแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตีคร่าวๆแล้วกันเนาะเมาส์ผมไม่ค่อยนิ่งนะครับ <coughs> ตรงนี้นะครับ 0.7 นะครับ 0.66 0.7 แล้วนะครับก็นี่มีแนว 2,700 อีกสักหนึ่งแนวครับ 2,745 เอ้ย42 นะครับชุดตรงนี้นะครับถ้ามองของ Ether นะ ก็ มองเป็น A B C ได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ลองตีเป็น extension คล้ายๆของ Bitcoin เมื่อกี้เนาะ เอาชุดนี้แล้วกันเนาะตึ๊บลงมาย่อตรงนี้นะครับตรงนี้นะคือเป้า100เป้า120แล้วนะครับใกล้เคียงนะครับเพื่อนๆก็ตรงนี้นะอาจจะวิ่งขึ้นนะครับเบรกขึ้นไปนะไป short แถวๆสัก 2,675 เนี่ยจัดว่าสวยนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะแล้วก็รอลุ้นดูนะว่ามันจะรูดลงมาหรือเปล่าผมยังลุ้นอยู่นะว่ามันมีโอกาสที่จะพลิกตัวเป็นขาลงเข้มๆนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไหมนะครับแต่ตอนนี้นะคือมันเขียวอีนะ <laughs> ก็ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรให้ short อะไรชัดเจนนะครับก็เป็นไม้ดัก short จาก ปลายไส้รับสักหนึ่งไม้นะครับแล้วก็รอ break trend อีกสักไม้หนึ่งนะก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนแต่มันขึ้นเป็นเขียวขาขึ้นนะก็ให้ระมัดระวังแล้วกันเนาะให้มีจุด stop loss ที่มันแบบชัดเจนนะครับเพื่อนก็ตรงนี้นะก็ยังมองว่าถ้า short ตรงนี้ก็ไป stop ไว้ที่ 2,700 กว่าๆนะครับก็น่าสนใจนะครับหรือเพื่อนๆจะ stop ตรงปลายตรงนู้นเลยก็ได้นะ 2,800 ตรงนี้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามันเด้งขึ้นไปทะลุตรงนั้นเนี่ยมันคือเปลี่ยนเทรนนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่ารอลุ้นกันดูนะครับตรงนี้เนี่ยมันเป็น ABC นะครับไม่รู้ว่า มันหลอกเราอีกหรือเปล่านะลงมาอีกสักหนึ่งจังหวะหรือเปล่านะครับเพื่อนมาเดี๋ยวมาดูใน 1 ชั่วโมงกันต่อนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็อย่างที่ว่าไปเนาะอันนี้ยก high ยก low นะครับยก high ยก low ของ 1 ชั่วโมงไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ก็ break high นะเพื่อนทีนี้เราสามารถตีเป็นกรอบอีกแนวหนึ่งขึ้นมาได้แล้วนะครับเพื่อนไอ channel นี้ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่อนเอาไว้แบบ เตือนสติ <laughs> นะ ว่าเอ้ยมันเบรกแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันต่อในรอบหน้าๆแล้วกันเนาะแต่ว่าในรอบนี้ผมขอเก็บไว้แล้วกันเนาะไม่ลบออกนะครับก็เอาเป็นว่าตรงนี้นะจะมีแนวเทรนตัวนี้นะครับที่เป็นตัว control นะครับซึ่งตรงนี้ขอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับ ตั้งเป็นแนวรอไว้นะครับว่าถ้ามันหลุดตรงนี้ลงมานะก็จะเปลี่ยนแนวเป็นแนวขาลงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับเอาเข้าจริงๆ มันก็เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะวิ่งต่อยังไงนะครับอาจจะ sideway อยู่อย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยลงนะก็มีความเป็นไปได้นะครับยึกยักยึกยักยึกยักนะครับก็ตัวนี้เริ่มทำกรอบนะครับแต่ว่ามันยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับเพื่อนมันก็มีโอกาสเด้งขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ค่อยลงนะครับเราก็ไม่รู้นะว่าอนาคตจะเป็นยังไงนะครับแต่ขึ้นเขียวอย่างนี้นะครับตั้งข้อสังเกตว่าเดี๋ยว1ชั่วโมงยังไงมันต้องลงมา oversold นะครับเพื่อนก็หาจังหวะนะที่ ตอนนี้ผมว่าก็เริ่มสะสม short ไว้บางส่วนได้แล้วนะครับแล้วก็ เล่นแค่ time frame 1ชั่วโมงลงมา oversold แล้วรอเด้งขึ้นอีกจังหวะหนึ่งถ้า overbought ไม่ผ่าน high เดิมนะก็ short กลับลงมาอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็มุมมองส่วนตัวจะประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆโซนตรงนี้แล้วกันเนาะนี่ เราก็สะสม short ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะตามตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ ได้มาราคาแถวๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ พอมันขึ้นอีกทีหนึ่งนะตัวเนี้ยก็เล่นอีกหนึ่งจังหวะนะครับได้แค่จังหวะสั้นๆประมาณนี้แหละนะถ้าเล่นสไตล์ผมนะครับก็คงไม่ได้เล่นได้ยิงยาวนะครับแต่ถ้าใครเล่นเป็นภาพใหญ่ๆเนาะก็ลองไปเอาไปปรับใช้กับ time frame พวก day week อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็อึมครึมอึมครึมนะ ผมว่าขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้วนะเดี๋ยวมันต้องย่อทุบลงมาแถว 2,600 ต้นๆนะครับเพื่อน จะประมาณนี้เลยโอ้โห ก็พิดิกไว้นะ ว่ามันจะลงนะก็ผิดพลาดนะครับเพื่อนก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดู LTC กันหน่อยนะ LTC นี่ก็โอ้โหกวนโอยนะแต่ก็ถือว่าดีนะผมเองก็รอลุ้นนะให้มัน break trend ตรงนี้ขึ้นไปนะตรงเนี้ยถ้ามองใน1ชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันก็ sideway มาประมาณหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนเนี่ยนะ ตรงเนี้ยนับเป็น5คลื่นได้ละตรงเนี้ยก็ขอขึ้นเขียวแบบล้ำๆแล้วกันเนาะไอ้พวกเหรียญอื่นมันจะลงก็เรื่องของมันนะแต่เหรียญเนี้ยผมกาไว้นะขอให้มันขึ้นแล้วกันเนาะโอเค ก็ลุ้นๆนะครับจริงๆก็มี short บางตัวไปถูกไหมครับแต่ว่า พอร์ต รวมๆที่ถือ spot อะไรพวกนี้นะผมก็ถือ spot มันก็เป็นขา long อยู่แล้วนะครับเพื่อนก็เอาเป็นว่าก็ถัวๆกันไปนะก็ยังพอเรียกว่าก้อมแก้มได้ประมาณหนึ่งอยู่นะครับเพื่อนอ่ะเอาเป็นว่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราไปสรุปท้ายคลิปกันแล้วกันเนาะ โอ้ยเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เนี่ยผมเองก็มือนะครับขาดไปเรียบร้อยนะครับเพื่อนเรียกว่าโอ้ไป short ลงมานะครับมันเด้งเขียวแสกหน้าเนี่ยเรียกว่าหัวแบะกันไปเลยนะครับก็เป็นว่า ตลาดเทรดเนาะมันก็มีนี่แหละมันไม่เขียวก็แดงนะครับเพื่อนๆก็ผมเองเนี่ยบาดเจ็บวันนี้เนี่ยขอเป็นเลียแผลก่อนนะครับแต่ทีนี้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะก็ผมก็ต้องเป็นข้อสังเกตว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีย่อนะซึ่งผมเองเนี่ยก็เลียแผลเฉยๆนะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันดูก่อนว่ามันจะย่อลงมาถึงราคาทุนไหมถ้าถึงราคาทุนเนี่ยผมจะรินทิ้งบางส่วนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูต่อนะผมเองยังมองว่ามันมีโอกาสที่จะทุบลงมาเป็นขาลงแล้วก็หลุดโลเดิมได้อยู่นะครับเพื่อนก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับผมก็เกาๆเนาะว่ามันจะลงก่อนทำเป็นหูถ้วยอีกสักชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยเล่นลองยิงขึ้นนะตรงหลังกลางเดือนนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนก็จะประมาณนี้เนาะโอเคคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับแล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งก็คือ Everyday Trade นะครับก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้ว